สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพา มาชม ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ต่างประเทศนะครับ ไปชมกันเลยนะครับว่าเราจะพามาชมสายพันธุ์อะไรนะครับ เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ต่างประเทศนะครับ ลาเวนเดอร์ชัชเชคนะครับ เป็นสีลาเวนเดอร์ครับ เริ่มไข่แล้วนะครับ ไข่แล้วนะครับ แต่ว่ายัง ไข่ยังฟองเล็กอยู่ครับ ยัง ไก่เรายังกำลังไข่เริ่มไข่ใหม่ๆนะครับ ไก่2ตัวไข่ยังไม่ถึง20ฟองเลยนะครับ อายุประมาณ6เดือนกว่านะครับ เป็นลาเวนเดอร์ชัชเชคสายออสเตรเลียนะครับ อัตราการไข่ต่อปีนะครับอยู่ที่ประมาณ 260 ถึง 280 ฟองต่อปีนะครับ ตัวอ้วนกลมนะครับ เป็นทั้งไก่ ไข่ไก่เนื้อ และก็ไก่สวยงามเลยนะครับ เรากำลังเพาะขยายพันธุ์นะครับ เรากำลังขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ ฟาร์มเรามีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าวันนี้เรา พามาชม สายพันธุ์ชัชเชคก่อนนะครับฟาร์มเรามีอยู่4สีนะครับชัชเชคครับ มี โคโรเนชั่นชัชเชค ลาเวนเดอร์ชัชเชคแล้วก็ silver นะครับแล้วก็ light ก็มีครับ light ชัชเชคก็มีนะครับ เราจะให้ไก่ไข่ลงพื้นเลยนะครับ เราไม่ได้มีรังให้นะครับเพราะว่า เราทำความสะอาด ประจำนะครับ เวลาไก่ไข่ลงพื้นแล้วไก่จะไม่เปื้อนนะครับ เราจะรองด้วยแกลบนะครับ เราเปลี่ยนแกลบ บ่อยๆนะครับทำความสะอาดเกือบทุกวันนะครับ วันเว้นวันแล้วก็รู้ว่า2วัน ทำครั้งหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ สายพันธุ์นี้ครับตัวอ้วนกลมนะครับ ถ้าใคร สนใจไข่เชื้อนะครับ ก็ โทรมาเลยนะครับ 0987619127 นะครับ เรามีหลากหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ ตัวเมียเราอยู่ที่ประมาณ 2.6 ถึง 2.8 กิโล 2.6 ถึง 2.8 กิโลนะครับ อันไก่เรายังโตไม่เต็มที่นะครับ ถ้าสายพันธุ์นี้ตัวเต็มที่อยู่ที่ประมาณ 3.3 กิโลนะครับ ถ้าตัวเต็มที่ประมาณ 3.2 กิโลนะครับ ไข่ดีนะครับ ไข่ดกนะครับ ไข่ทุกวันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องยุทธ หนองไผ่ฟาร์มก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ